เราไปยาวๆเลย โถ่เอ้ย ม่วงอีกแล้ว <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผมเฮ้ย วันนี้ฮะเราจะมาทำการสุ่มตัวละคร Zhongli ครับผมโอ้โหท่านปู่เราฮะแหม ตอนแรกครับผมก็จะเก็บไว้แบบสุ่มไอ้ท่านยาเอะนะผมแต่ว่าเอ้ย ไหนๆตู้ปู่ก็มาแล้วก็เอาเลยแล้วกันมาไหนๆก็ดองไอ้ตาไพมอนมาเยอะแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะทำการ อันดับแรกเราจะทำยังไงเนี่ยเราต้องหา location นะผม การที่เราจะสุ่มอะไรที่เราอยากได้เนี่ยเราต้องหา location ที่ดีๆนะฮะ ดึบขึ้นไปปีนขึ้นไปครับผมน่าถึงแล้วโอเค จากที่เราเลือก location นะผมเราก็ต้อง นี่เลยครับ เราต้อง เราต้องอย่าลืมนะฮะสิ่งนี้ครับผม <laughs> การที่จะสุ่มอะไรเราต้องไปเขย่า CMC ก่อนนะฮะแต่วันนี้ผมสุ่มแล้วได้โชคดีมันน่าจะได้ Zhongli นะท่านปู่ของเรา มา ถึงเวลาที่รอคอยแล้วไปที่ร้านค้าเลยแล้วก็ กดเอาไพมอนนี่แหละมาจัดไปเต็มหลอดเดี๋ยวยาเอะค่อยไปเก็บใหม่นะครับผมตึบ ตูม <laughs> มามันจะได้ลุ้นมากกว่าคุกกี้เอแคร์หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึงโอ้มา80โล เดี๋ยวยืนอยู่ที่ location ดีๆป่ะเอาแบบ สวยๆเลย นี่แหละวิวดีใช้ได้ จัดไป มา10โลแรก อย่าไปคิดอะไรมากเพราะว่า ไหนไหมบอกให้อย่าไปคิดอะไรมาก <laughs> ได้อะไรเอ่ยโอเคธนูบลาบลาบลา ของ3ดาว โอเค แต่ว่า ฮะ เฮ้ยผมยังไม่มีดีโอเคเอ้ยดีว่าเราได้ของดีอันนั้นหนึ่ง <laughs> เฮ้ยของดีที่ไม่ดีวัด เอาวะอย่างน้อยเราก็ได้ซาร่าฮะไม่เป็นอะไรหรอกนะ ไปอีก10โล10โลแรกไม่มีปัญหา10โลถัดมาได้ SSR ทุยไม่ใช่คนละเกม <laughs> จัดไป ไปกดไปเลยกดไปเลยโอ้ เฮ้ย ผมควรดีใจหรือเสียใจดี เพราะว่าตอนนี้ผมปั้นในตัวนี้อยู่ไง คือประเด็นผมควรดีใจหรือเสียใจดีวะดีใจก็ได้ดีใจกับตัวละครนี้ด้วยกัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เอาไปปั้น เอาไปปั้นC4แล้วทีนี้ <laughs> มาหมดไป20โล นี่หรือว่าเราจะสุ่มกันอยู่ดีไม่เอาวันนี้คอนเทนต์เราต้องสุ่มนี่ ปู่Zhongli ไปอีก10โลฮะ เอาไปยาวๆเลย โถ่เอ้ย ม่วงอีกแล้ว <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ย เฮ้ย จะเอาC6หรือไงฮัลโหล โอ้ตายแล้ว กดข้ามเลยกดข้ามเลยโอ้ เฮ้ยหรือว่าเฮ้ยหรือว่าผมใช้ไอ้ตัวละครนี้ยืนอยู่อาจจะต้องเปลี่ยนตัวละครนะฮะ เอาเป็นเต้าหู้แล้วกันเอาเต้าหู้มายืน ไอ้เต้าหู้สุ่ม เต้าหู้นะขออะไรที่มันแบบสีทองอ่ะแบบเป้งเลยอ่ะได้ไหมโอ้ม่วงอีกแล้ว อะไรโอ้ธนูม่วงอะไรธนูรัชคืออะไรเหมือนจะมีแล้วใช่ไหม ไอ้จะเป็นธนูอะโด อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเค ขอบคุณ คุณ40โล ตอนนี้เราสุ่มไปแล้วฮะ40โลเหลืออีก40โล เฮ้ย เหนื่อยใจเกมอย่างนี้จริงๆ มันลุ้นยิ่งกว่าคุกกี้เอแคร์อย่างนี้นะครับท่านปู่ครับผมขอได้ไหม นะ จ้องหน้าผม จ้องหน้าสายตามองไปที่10โล แล้วจงออกมาถ้าผมได้ท่านปู่มาเนี่ยชีวิตผมจะเรียบง่ายมาก การต่อสู้อะไรมันจะง่ายหมดทุกอย่าง ผมขอเถอะ นะ คุกกี้เอแคร์โอ้ มาแล้ว ตกใจตกใจ อย่าหลุดเลนนะอย่าหลุดเลนนะ เฮ้ยลุ้น ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น
Surprise!
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนายน้อยมาอีกแล้ว46แล้ว46แล้ว เฮ้ยอะไร โอ้ มาแล้ว คุกกี้เอแคร์ไม่ใช่ ท่านปู่Zhongliผมขอบคุณครับ น้ำตาแทบไหล อุ้ยโอ้โหถือว่าได้ดีมากเลยนะ เฮ้ยหรือว่าผมจะเก็บไว้สุ่มท่านยายเอกต่อดีหรือว่าจะเอา C1 ไปหรือจะ เอาหอกดีหรือจะเอาการยูดี มา จัดไป โอ้โห ผมไม่ซีเรียสแล้วผมไม่ซีเรียสแล้วโหผมชิวๆแล้วตอนนี้ <laughs> ผมชิวๆแล้วโอ้โหกดข้ามเลยเนี่ยกดข้ามเลยเนี่ยโอ้โหดาบอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหดูจากน้ำเสียงของคุณแล้ว โอ้โห เฮ้อ ผมนึกว่าจะหลุดเรทได้ไอ้ฉีๆอะไรเลยนะ <chuckles> ต้องให้เต้าหู้มาสุ่มครับ ให้ไอ้เจ้านายน้อยมาสุ่มนี่ได้แต่เขารัวๆเลย <chuckles> โอเค ถือว่าวันนี้ถือว่าไม่เกลือนะฮะ ได้ชองลีมาก็โอเค โอเค เดี๋ยวผมไปปั้นก่อนนะผมนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะ ถ้าจะกลับมาเล่นเกมนี้ก็คือรอตู้ของยาเอะมานะ ผมจะกลับมาสุ่มต่อนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <chuckles> ดีใจ